โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Last Day on Earth นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่พื้นที่แอ่งนะครับไว้ มาทำภารกิจหนึ่งนะครับเป็นภารกิจการแข่งขันนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมเป็นภารกิจการแข่งขันหน่วยค้นหานะครับก็คือเราทำภารกิจโดยการ ไอ้นี่ซอมบี้นะครับผมโดยการกำจัดซอมบี้เพื่อเอาแต้มคะแนนนะครับผมเดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะครับเรามันมีภารกิจที่ในหมวดสัญญานะครับผมก็คือมันจะ refresh ภารกิจในประมาณ9ชั่วโมงนะครับผมก็ต้องรีบทำกันก่อนนะครับผมภารกิจการแข่งขันก็อยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ไม่มีนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่ามันจะ reset ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดตรงนี้ก่อนนะเพื่อ ทำการเริ่มหมวดแข่งขันนะครับแล้วก็ได้รับแต้มตัวนี้ด้วยนะครับเป็นเงินบัตร50บัตรตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปแล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับเพื่อกดเริ่มนะครับผมเวลาเริ่มโดยประมาณ2นาทีนะครับก่อนหน้านั้นเราจะไปฟาร์มของกันก่อนนะครับถ้ามันเริ่มแล้วมันจะขึ้นเวลาตรงนี้นะครับประมาณ1ชั่วโมงหรือ40นาทีนี่แหละครับโอเคเดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะครับผมจะไปหาของตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อพัฒนาธุรกิจของผมนะครับก็คือโดยการหาไม้16ชิ้นนะครับนอกนั้นผมหาได้มาแล้วนะครับไอ้ตัวนี้รางวัลที่ได้นะครับจะเป็นพิมพ์เขียวสุ่มนะครับก็คือพิมพ์เขียวที่ไว้สร้างของพวกนี้นั่นเองนะครับมันจะปิดทั้งหมดเลยนะครับผมแล้ว เราต้องใช้ไอ้ตัวนั้นเพื่อเปิดพิมพ์เขียวนะครับบางคนอาจจะเล่นได้เยอะแล้วนะครับแต่สำหรับผมเพิ่งกลับมาเล่นในหมวดออนไลน์ตัวนี้นะครับก็เลยยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมและก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นฝั่งนี้นั่นเองนะครับเป็นเวิร์กช็อปของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้พื้นที่หลายๆพื้นที่นะครับก็ต้อง up level ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ของผมได้แค่2เองนะครับผมตอนนี้ผมยังขาดไม้อยู่นะครับในการแปรรูปโดยใช้เตาหลอมนะครับผมและก็ตัวนี้นะครับเป็น โต๊ะเลื่อยไม้นะครับผมขาดไม้7แล้วก็ไอ้ตัวนี้เอ้ยจริงๆผมมีไอ้ตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมเอามาใส่ก่อนนะครับก่อนนะหลังจากนั้นผมจะไปหาไม้ตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ก่อนนะครับ โอเคพื้นที่ไม้ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้ก่อนใช้การวิ่ง15นะครับผมแต่ผมลดไปเยอะแล้วเราต้องมีไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่กล่องนะครับเราต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นการชูกำลังนะครับเพื่อสร้างกำลังการเดินทางของเรานั่นเองนะครับผม อุ้ยเมื่อกี้ตกใจเสียงอะไรวะ น่าจะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะเพราะว่าถ้าเริ่มการแข่งขันเราก็ต้องไปกำจัดซอมบี้แต่ละตัวนะครับผมมีอาวุธเมื่อกี้ผมเจออาวุธด้วยนะเขาให้มาแต่ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนี่ไงอ๋อใช้เวลาประมาณ19นาทีนะครับผมประมาณ20นาทีผมจะทำให้สูงสุดเลยนะครับถึงตรงนี้เลยนะอุ้ยมีคนเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปจัดการมันนะครับนี่ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะมีวงสีเหลืองด้วยนะครับผมวงสีเหลืองตัวนี้จะได้รับแต้มที่สูงนะครับผมกว่าตัวอื่นนั่นเองนะครับผมยิ่งเราฆ่าเยอะได้เท่าไหร่มันยิ่งได้รับแต้มสูงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ผมได้อยู่ที่อันดับ5นะครับผมสังเกตด้านบนนะครับเป็นหมายเลข5ก็คือเราอยู่ที่อันดับ5นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้ก่อนกำจัดมันก่อนนะครับผมพยายามกำจัดจนให้ได้ค่าที่สูงนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ผมเก็บไว้ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวจะไปกำจัดซอมบี้ตอนนี้ยังไม่เจอซอมบี้ไอตัวเหลืองเลยนะ โอเคเราต้องพยายามกำจัดทีละตัวนะครับซ่อนเร้นให้ได้เยอะที่สุดนะไอพวกเนี้ย โอเคเรียบร้อยเก็บลูกนิดนึงจริงๆเราไปพื้นที่สีเหลืองก็ได้นะครับแนะนำให้ไปพื้นที่สีเหลืองถ้าเราทำภารกิจนะครับเพราะว่ายิ่งไปพื้นที่ที่สูงมากเท่าไหร่ยิ่งอันตรายมากเท่าไหร่เรายิ่งเจอซอมบี้ที่ได้แต้มสูงมากเท่านั้นนะครับผมโอเคย่องเข้าไปแล้วก็ฟัน พยายามอย่าให้ตัวอื่นรู้ตัวนะครับถ้ายิ่งรู้ตัวง่ายเราก็ยิ่ง เสียนี่เยอะมากนะครับผมมันจะเพิ่มแค่ทีละ2เองนะครับเพิ่มถือว่าเพิ่มน้อยนะครับในการโจมตีซอมบี้นะครับแต่ถ้าไปโจมตีไอ้สีเหลืองมันจะเพิ่มประมาณ40เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะเจอกวางว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้อง ฆ่าตัวนี้ก่อนถ้าเรากำจัดกวางก่อนไอ้ตัวนี้จะรู้ตัวนะ เอ้ยจะร้องทำไมเล่า โอเคตอนนี้ผมจะมาพื้นที่สีเหลืองนะเพราะว่าผมจะต้องสร้างคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ7แล้วนะครับผมสร้างคะแนนได้ประมาณ34นะครับผมจะเอาไอ้พวกนี้ให้ได้เลยไอ้ตัวสูงๆเนี่ยได้บัตร 8,000 เลยนะครับผมเอาไว้ซื้อของนะปืนมัน 8,000 กว่าใช่ไหม ก็แข่งครั้งหนึ่งก็ถือว่าได้ปืนอันหนึ่งเลยนะ อุ้ยมันใกล้จังวะเดี๋ยวนะผมต้องรอบไปข้างๆมันน่ะนี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้สีเหลืองไอ้ตัวนี้สีเหลืองแต่ไอ้นี่80เลยโอเคฟันมันฟันมัน โอเคเรียบร้อย แต้มผมสูงไหมโอ้ยังอยู่อันดับ7อยู่เลยอะมันไล่แต้มเท่าไหร่วะ74โอ้โห เมื่อกี้เท่าไหร่30ใช่ไหมเมื่อกี้มันเพิ่มโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องกำจัดไอ้ตัวนี้ก่อน โอเคพยายามนะครับพยายามอยู่ ห้ามเข้าใกล้มันเด็ดขาดเดี๋ยวผมจะอ้อมไปฝั่งนี้โอเคห้ามออกนะห้ามหลุดห้ามหลุดแมปนะ ห้ามหลุดแมปนะโอเคได้เอ้ยได้มา40นะครับผม เอ้ยเดี๋ยวนะผมต้องโอ้ยไม่ได้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องวิ่งเราไม่เสี่ยงนะครับโอ้ยมันเจอเราอะทำไงวะต้องสู้แล้ว ตอนนี้ต้องสู้อย่างเดียวแล้วนะครับ ดาบผมก็เอ้ยไม่ใช่ไอ อีโต้ผมก็จะหมดละ เดี๋ยวไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวผมจะมาฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวผมต้องอ้อมมาเฮ้ยเกือบหลุดเกือบหลุดเกือบออกเกือบออกเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มันเจออะเดี๋ยวผมต้องกำจัดตัวนี้ก่อน โอเคมันไม่น่าจะเห็นเรา โอเคได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้ตรงนี้ โอเคมัน โอเคเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ครับ เอาดิเอาดิเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เลื่อนเป็นโอ้ยยังอยู่อันดับ7อยู่เลยอ่ะแสดงว่าไอ้ตัวก่อนหน้าผมมันเยอะนะ เอ้ยอุ้ย ลืมเลยข้อเสียของหมวดออนไลน์นะครับมันจะเติม ของช้าเอ้ยมันจะเติมไอ้เลือดช้ามากนะครับผมมันจะเติมยาช้ามากนะ ตอนที่ต่อสู้อยู่เราไม่สามารถเติมได้นะครับผมเราต้องหนีให้ได้จังหวะก่อน เดี๋ยวผมจะไปข้างบนนะครับผมได้อันดับ5เฉยเลยเดี๋ยวผมต้อง กำจัดมันเฮ้ยนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราต้องพยายามทำแต้มให้ได้สูงๆนะครับเพราะผมอยากได้ไอ้ตัวนั้น 8,000 เลยนะครับผมต้องพยายามเอาที่1ให้ได้ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะซุ่มไปฝั่งนี้ โอเคมันน่าจะไม่เห็นเราเอ้ยมันเห็นเรามันเห็นเราโอ้โหเอ้ย ดาบผมก็จะหมดแล้วอ่ะผมต้องใช้อาวุธอื่นนะครับผม โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมต้องไปเอาอาวุธอีกอาวุธหนึ่งก่อน โอเคทิ้งไปเหอะ เอ้ยเราทำไมไม่เก็บไว้เผื่อฟันกวางวะ โอเคเก็บไว้ก่อน โอเคเก็บไว้โอเคผมจะรอบมาฝั่งนี้นะครับ ฟันครั้งเดียวอุ้ยฟันครั้งเดียวจบเลย โอเคจอดนะครับผมโอ้ยไอตัวนี้ตีแรงอ่ะผมเอามาจากไหนวะ อ๋อใช่ใช่ใช่ผมเอามาจากไอตัวนั้นนี่ เอามาจากในกล่องนะครับเนี่ยผมทำไอตัวเนี้ย ไอตัวอะไรนะไอตัวภารกิจตัวนี้แหละครับผมจึงได้ไอตัวนี้มานะ ผมได้จากกล่องนะครับผมเดี๋ยวถ้าผมชนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวจะต้องกำจัดให้หมดก่อนนะครับเพื่อได้ที่หนึ่งเพื่อได้ที่หนึ่งตอนนี้รางวัลที่4มันยังไม่ work นะเดี๋ยวผมจะเปิดดูก่อนเนี่ยผมต้องตอนนั้นผมได้รางวัลที่3นะครับผมจะต้องเล่นให้ได้รางวัลที่1เผื่อว่ามันจะเปิดได้3ชิ้นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเปิดได้แค่ชิ้นเดียวตัวนี้เปิดได้ชิ้นหนึ่ง2ชิ้นนะครับตัวนี้เปิดได้3ชิ้นตอนนี้ผมอยู่แต้มที่200นะครับผมกับเวลา11นาทีนะครับผมเดี๋ยวเราจะกำจัดตัวนี้ก่อน โอเคอุ้ย100 100เรียบร้อย กำจัดมันก่อนโอ้เรียบร้อย โอเคผมก็เจอตัวหนึ่งแล้วนะครับก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจะกำจัดไอ้พวกนี้ก่อนนะแล้วมันมีไอ้ตัวนี้วะ ไอ้ตัวนี้80นะครับเดี๋ยวเราจะ กำจัดมัน โอ้เขาให้อุ้ยมันเจออีกแล้ว ไม่เป็นไรได้60นะครับ อุ้ยพอดีเราตีได้เราตีทันว่ะอุ้ยไอ้ตัวนี้อีกแล้วเดี๋ยวผมต้องแอบมาฝั่งเนี้ย ใกล้เราที่สุดนะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้ด้วย เพราะว่าเราต้องอ้อมไปด้านข้างนะครับถ้าเข้าไปประชันมันน่าจะฆ่าเราหลายหลายไอ้นี่เลยเนี่ยหลายตัวพุ่งมาตีเราเลยเนี่ย โอเคได้ โอเค เรียบร้อยเอาดิอีกนัดหนึ่งเดี๋ยวโอเคเรียบร้อยผมขอเติมยาก่อน ค้างที่4ก็ยังดีนะ เดี๋ยวจะไปกำจัดตัวนี้ก่อน โอเค เอาอีกตัวหนึ่ง จริงเราอยากฟาร์มเลยเนี่ยแต่ว่ามันเหลือ7นาทีอะผมอยากได้ของมากเลย ถ้าผมเข้าไปนี่ผมตายเลยเนี่ย ผมต้องกำจัดไอ้ตัวไหนก่อนวะ เฮ้ยล่อมันมาก่อนนะครับเราต้องล่อมันมาก่อน โอเคผมได้อยู่ ต้องใช้วิธีการล่อนะครับ ล่อมัน เดี๋ยวนะก่อนหน้านั้นผมจะเอาไอ้ตัวนี้ก่อน โอเคได้มาตัวหนึ่งละ เดี๋ยวนะเฮ้ยผมได้ที่3ว่ะ เดี๋ยวเติมยาก่อนเติมยาก่อน อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่างน้อยให้กูได้ที่3นะเว้ย เหลือ4นาทีเองอย่าแย่งตำแหน่งอย่าแย่งตำแหน่งอุ้ยไอตัวนี้เห็นได้ไงวะ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมจะไปพื้นที่กลับไปพื้นที่เดิมนะครับผมมันน่าจะทำการ reset ใหม่เรียบร้อยแล้ว โอเคอุ้ยมาประจันแรกก็เจอเลยใช่ไหมว้าย เห็นได้ไงวะ มันเห็นได้ไงวะ เจอแล้ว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 เราต้องซุ่มไปด้านข้าง อย่าให้มันเจอ โอเค พัน นิ่งนิ่งถอยมาถอยมาเร็ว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  ต้องรีบกำจัดก่อนต้องรีบกำจัดมันก่อน โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้บ้างอุ้ยมันไม่ทัน โอ้โห เดี๋ยวเติมยาก่อนเติมยาก่อน เติมยาก่อนนะครับ เหลือ1นาทีอย่างน้อยขอให้ได้ที่3โอเค อย่างน้อยก็เอาไอ้ตัวนี้คนหนึ่งก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันลุมมันลุมมันลุม มันลุมมันลุม มันลุมโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เก็บของเก็บของก่อนอย่างน้อยมันเหลืออีก20วิเอง โอเค เดี๋ยวขออีกตัวขออีกตัวขออีกตัว17ละ17ละ17ละอีกตัวหนึ่ง โอเคผมน่าจะได้อีกตัวหนึ่งผมได้อีกตัวหนึ่ง9 8 7 6เอ้ยเรียบร้อยดูแต้มสิพอละ พอแล้วอุ้ยได้แต้ม700นะครับอุ้ย760โอ้โหถ้าผมได้อีกตัวหนึ่งผมได้ที่2เลยนะโอ้โห โอ้ยคุณได้ที่3นะครับผมไอ้ตัวนี้1,500เลยแสดงว่ามันไปลุยป่าสีแดงนะครับผม โอ้แต่เราไม่มีอาวุธที่สามารถลุยป่าสีแดงได้นะครับผมโอเคเสร็จสิ้นการแข่งขันนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูที่กล่องผมก่อนนะเมื่อกี้ผมได้กล่องตัวนี้มานะครับผมเป็นกล่อง หน่วยค้นหานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเปิดนะครับผมโอเคมันมีอุปกรณ์เยอะมากเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราเปิดปุ๊บมันจะให้ไอ้นี่ใช่ไหม เดี๋ยว อยากได้2อันเนี้ย <laughs> อยากได้3อันเนี้ย ไอ้กระเป๋าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยหลักๆเลยปืนเนี่ยปุ๊บเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วอู้ยได้เสื้อ โอ้ยเสื้อเคมีนะเอามาทำไมวะเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยลุย เราไม่ได้ค่อยลุยนะครับระยะการใช้งานอยู่ที่29วันนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวผมต้องรอให้มัน reset ไอ้ตัวนั้นใหม่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว ก่อนหน้านั้นผมขอ ฟาร์มไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับผมฟาร์มชุดไม้ก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาที่แอ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเอาไม้ใส่นี่ก่อนนะครับผมให้เต็มก่อนเพื่อเปิดพิมพ์เขียวนะครับพิมพ์เขียวผมได้อาวุธธรรมดาบวกเสื้อเกราะมาด้วยนะครับตรงนี้มี ไอ้นี่3อันนะครับ แล้วก็หนังสัตว์2นะครับ เดี๋ยวผมจะกดไปตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็ ต้องใช้ไอ้ตัวไอ้นี่นะครับ3อันเราต้องทำการกินก่อน โอเค ได้3อันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอามาใส่ตรงนี้นะครับผมโอเคได้ เราต้องมีบัตรไอ้ตัวนี้นะบัตรต้มคั่วอะไรสักอย่างเนี่ยจากผู้ขายข้อตกลง30เลยนะครับผมตอนนี้ผมเหลือแค่297เองผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้เอาจากไหนนะ นี่ไงนี่ไง เป็นส่วนหนึ่งของคูปองที่เหลือจากเจ้าของร้านนะครับผมทำการซื้อขายสำเร็จแล้วอ๋อ ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นคูปองที่ได้จากการซื้อขายตรงนี้ใช่ไหมว่าอะไรเชียเนี่ยตรงเนี้ยเอ้ยผมขายตรงนี้ได้วะขายน้ำได้วะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวไหนมาขายวะอันนี้คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไร ชิ้นส่วนไม้ที่ทำมาจากนี่ทั้งหมดที่มันเป็นการผลิตนะ ตัวนี้มัน เดี๋ยวนะ เนื้อเดี๋ยวผมขายผู้ไฟไปด้วยเลย โอเคผู้ไฟผมทำการขายไปด้วยเลยนะครับไอ้ตัวนี้ก็ขายไม่ใช่ เราจะทำการขายดิ ขายไปเลย น่าจะพออยู่นะ ไอ้ตัวนี้ล็อกว่ะ ทำไมไอ้ตัวนี้มันเอาคืนไม่ละ อ๋อเราสามารถลบไอเทมนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยว ผมจะเอาออกไปก่อน โอเคปล่อยให้ขายไปนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น store นะครับผม store นี่น่าจะเป็นผู้เล่นอีกผู้เล่นหนึ่งนะครับที่เอามาขายเหมือนกันเราวางแผงแค่นี้ก่อนนะครับผมโอเค2อันเหมือนกันนะครับผมแล้วเราก็เสียแต้มไปที่30นะครับโอเคเพิ่มโต๊ะทำงานนะครับผมโอเคโต๊ะพื้นฐานทำงานเราสามารถเพิ่มได้แล้วเดี๋ยวเอาเนื้อมาใส่ก่อนนะ เนื้อมาใส่เครื่องมือแพทย์2นะครับ จริงๆผมมีขวดน้ำด้วยนะแต่ยังไม่ได้เอามาใส่นะครับก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาใส่อีกนะครับผมเพื่อดูว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ เฮ้ย3ดิ มันเอา3มันเอา3โอเคกินไปอีกอันนึงนะเดี๋ยวก็ปวดฉี่ โอเคเรียบร้อยนะครับโอ้ยนี่50เลยอ่ะโอเคพัฒนาเป็น เลเวล8โอเคสามารถทำโต๊ะทำงานเพิ่มได้อีก1ตัวนะครับผมโอเคได้มาแล้วนะครับมันก็จะมีตัวนี้12อันใช่ไหมอุ้ยตัวนี้101เลยนะโอเคทำการอันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราผมจะเอาไอ้ตัวนี้เข้ามาวางอีกอันนึงนะครับผมอันนี้วางด้วยเลย วางได้ไหม วางขายโอเคขายได้นะครับผมขายได้เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มา แล้วทีนี้จากนั้นผมจะไปดูข้างในนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเพิ่มตัวไหนอีกตรงนี้มันปลดล็อกแล้วนะครับผมปลดล็อกแล้วตัวนี้ก็เป็นเครื่องฟอกหนังนะครับเป็นเครื่องตัดหินแล้วก็เครื่องเย็บผ้านะครับผมจริงๆผมอยากได้ตัวเครื่องเย็บผ้านี้นะ แต่ว่ามันเป็นพื้นฐานนะระดับสูงโต๊ะยา พื้นฐานผมต้องการอยู่ประมาณ 3 อย่างใช่ไหม ตัวนี้มันตัวเย็บผ้าเดี๋ยวผมจะไปแต่ละระดับเลยก็ได้นะไอ้ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าหลักๆเลยเราจะเอาไอ้ตัวนี้มาสร้างชุดนะครับผมกับไอ้ตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะไว้สร้างเกี่ยวกับบ้านอย่างเดียวนะครับผม คิดว่านะคิดว่าเพราะว่าข้างนอกมันยังสร้างอย่างนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาวางก่อนจากนั้นมันต้องใช้ตัวนี้5ใช่ไหมเอ้ย หยิบผิดโอเคตัวนี้โอเคเราเหลือแค่2อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้อย่างละอันนี้1อันนี้3นะครับผมโอเค ก็ถือว่าได้เยอะนะครับกับการแข่งขันที่เราได้มานะแล้วก็แต่เสียดายมันได้เป็นชุดนะครับผมเงินบัตรตอนนี้ผมมีอยู่ 36,000นะครับผมเอ้ย 3,600 นะไอ้ตัวนี้เหลือแค่200นะครับเราต้องทำการขายของค่อยได้ตัวนี้แต่ไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยบัตร พันธบัตรนะครับไว้ปล่อยเช่าโกดังนะอ๋อเราไม่เกี่ยวกับตัวนี้เราไม่เอาก็ได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับการลุยแอ่งนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มไม้มาอีกนะเพื่อเอามาเติมแต่งนะครับตัวนี้ก็ยังเหลือขาดอีกนะครับผมโอเคเดี๋ยวก็ไปฟาร์มกันต่อนะครับผมแล้วค่อยเจอกันนะครับผม